สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านมาชมสถานีรถไฟกรุงเทพนะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักสถานที่แห่งนี้ดีอยู่แล้วนะ เนื่องจากเป็นสถานีรถไฟที่เป็นต้นทางของเส้นทางรถไฟทุกสายในประเทศไทยนะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักสถานีรถไฟแห่งนี้ในนามของสถานี Hua Lampong นะ แต่ชื่อที่เป็นทางการเนี่ยก็คือสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับผมก็เป็นความรู้นะ สำหรับสถานีรถไฟกรุงเทพนะก็ตั้งอยู่ที่แขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพนะ ด้านหน้าของพวกเราเนี่ยก็คือถนนรองเมืองนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปชมสถานีรถไฟกรุงเทพนะในส่วนต่างๆบริเวณภายในด้วยแล้วก็บริเวณโดยรอบนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีความสวยงามสักแค่ไหนนะ นี่นะสำหรับเราก็มาเริ่มต้นที่ด้านหน้าสถานีเลยนะด้านหน้าสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะครับผม แล้วก็ รอบๆเนี่ยเป็นวงเวียนนะแล้วก็ทางด้านนอกนะผมก็นี่นะทางด้านโน้นนะเป็นถนนพระรามสี่นะ ครับเราก็มาชมในส่วนของตัวอาคารสถานีรถไฟนะด้านหน้านี่ก็ มีความสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะ เอกลักษณ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยก็คือโดมโค้งนะครับผมเป็นลักษณะหลังคาโค้งนะ ตัวอาคารเนี่ยก็จะมีความสวยสดงดงามนะในลักษณะของสไตล์อิตาเลียนแล้วก็เป็นศิลปะผสมกับเรเนสซองนะ นี่นะ ดูรวมๆเนี่ยก็มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับผม มีลักษณะเป็นเสาโรมันนะครับนี่นะ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะครับผมก็จะมีนาฬิกาเรือนใหญ่อยู่หนึ่งเรือนนะ แล้วก็นี่นะด้านบนนี่ก็เป็นธงชาติไทยนะครับผม ด้านหน้านะด้านหน้าก็จะเป็นมุกนะผมที่เขียนว่าสถานีกรุงเทพ ซึ่งตรงนี้นะก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่าย สำหรับมุกด้านหน้าสถานีนะก็นอกจากจะมีตัวอักษรเขียนว่าสถานีกรุงเทพแล้วก็ทางด้านขวานี้ก็จะมีเขียนว่าพศสองสี่ห้าเก้านะซึ่งเป็นปีที่เปิดให้บริการนะครับผมก็ ถ้าเทียบกับปัจจุบันนะผมถ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็มีอายุหนึ่งร้อยห้าปีแล้วนะครับผม ก็สำหรับในส่วนของตรงนี้นะก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่า มีประตูทางเข้าเยอะแยะมากมายนะแต่เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยก็เป็นสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะก็เลยจำเป็นต้องมีการตรวจคัดกรองนะครับผมก็ประตูต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องปิดนะครับผมแล้วก็เขาเปิดให้เข้าสถานีเนี่ยประตูเดียวก็คือบริเวณด้านข้างนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าประตูด้านข้างกันนะ อ่านี่นะครับก็บริเวณประตูทางเข้าที่ผมบอกนะที่มีการตรวจจุดคัดกรองนะครับผม แล้วก็ทางอ่านี่ก็จะมีร้านขายของอยู่บ้างนะ อ่าทางนู้นนะครับทางนู้นก็จะเป็นทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สำหรับนี้ก็เป็นสถานี Hua Lampong นะ ทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็อาจจะมีหลายทางอยู่นะครับผมข้ามถนนรองเมืองไปเนี่ยก็จะมีทางลงอีกทางหนึ่งแล้วก็บริเวณถนนพระรามสี่นะ ก็สะดวกนะครับผมสำหรับทางด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดขึ้นลงรถรถเมล์นะครับแล้วก็พวกรถแท็กซี่ นี่นะครับก็ มีรถแท็กซี่เนี่ยมาจอดนะรอให้บริการนะ แล้วก็มีพวกรถเมล์นะครับผม นี่ก็มีร้านขายของนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะ
ที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาเลขที่ สองศูนย์สอง
ครับก็เข้ามาถึงบริเวณด้านในของตัวอาคารสถานีกรุงเทพนะ สำหรับโดยทางนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องจำหน่ายตั๋วนะแล้วก็ด้านบนช่องจำหน่ายตั๋วเนี่ยก็อาจจะมีตารางรถ ขาออกแล้วก็ขาเข้านะ นี่นะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับผม มีพระรูปรัชกาลที่ห้านะอยู่บริเวณทางกลางสถานี อ่าแล้วก็ในส่วนของหน้าจอฝั่งนู้นนะครับก็เป็นจอของรถไฟขาเข้านะ อันนี้ก็เป็นหน่วยบริการเดินทางนะครับผมนี่นะก็ถ้ามีข้อมูลสงสัยประการใดเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะไปสอบถามเขาได้นะ แล้วก็ตรงนี้ศูนย์อาหารนะครับผมแต่ว่า ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยก็รู้สึกจะปิดให้บริการนะ ด้านบนนะชั้นลอยเนี่ยก็เป็นร้านคาเฟ่อเมซอนนะ เพื่อนๆท่านใดมาสถานีกรุงเทพต้องการนั่งพักผ่อนชิลๆก็ไปนั่งดื่มกาแฟกันได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวอาคารสถานีนะผมอันนี้ก็คือโถงของผู้โดยสารนะที่นั่งรอขบวนรถไฟนะ นี่ก็ นี่นะนาฬิกานะแล้วก็ ในส่วนของ
โปรดทราบที่สองนาทีเมื่อรับขบวนรถเลขที่
หลังคาโค้งนะ
สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์
ทางฝั่งนี้เนี่ยเป็นร้าน Black Canyon
และขบวนเวลาสิบสี่นาฬิกาเก้า
ร้านกาแฟ Black Canyon นะแล้วก็ด้านล่างมีร้านโดนัท
นาทีขบวนรถกรุงเทพไทยสอง
มีร้านขายพวกขนมอยู่
ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
นะครับผม ก็สำหรับทางด้านบนนะทางด้านบนที่ติดกับหลังคานะก็อาจจะมีภาพสีที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนะที่เดินทางด้วยรถไฟนะครับผมสถานที่ต่างๆแล้วก็พวกธรรมชาตินะก็จะมีสองฝั่งเลยนะครับผม มีฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาก็มีนะผมนี่นะ ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของสถานีกรุงเทพนะ ครับก็พาขึ้นมาชมบริเวณชั้นลอยกันนะชั้นลอยนี้ก็จะมีสองด้านนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นร้านกาแฟอย่างอย่างละด้านนะผมด้านนี้ก็เป็นอเมซอนส่วนด้านนู้นเป็นแบ็คแคนยอนนะเพื่อนๆท่านใดคอกาแฟเนี่ยก็ตามอัธยาศัยเลยนะผม <laughs> นี่นะก็ อ่านี่ก็เป็นนาฬิกานะ เป็นกระจกสี นี่นะครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของสถานีกรุงเทพเนี่ยก็คือช่องกระจกสีบริเวณกลางหลังคานะ ก็จะสังเกตได้ว่านี่นะ อันเป็นเป็นช่องกระจกสีนะนะ แสงส่องลงมาเนี่ยก็มีความสวยงามนะ นะแล้วก็ทางด้านโน้นนะใต้พระรูปรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นประตูออกไปสู่โถงของ ชานชาลารถไฟนะก็เดี๋ยว เราตามออกไปดูกันนะ อ่านี่นะครับก็เป็นภาพโดยรวมบริเวณโถงชานชาลาของผู้โดยสารนะ นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปดูบริเวณชานชาลารถไฟกันนะครับผม อ่านะครับนี่ก็บริเวณโถงชานชาลารถไฟนะ สำหรับสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยก็จะมีทั้งหมดจำนวนสิบสองชานชาลานะครับผมก็เริ่มไล่ไปจากทางด้านขวาของผมนี้นะไปจนถึงด้านซ้ายสุดเนี่ย ก็จำนวนสิบสองชานชาลานะ แต่ละชานชาลานี้ก็จะมีรถไฟเนี่ยถอยเข้ามาเทียบนะผมนี่นะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนด่วนพิเศษที่เก้าแปดศูนย์กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพ
นะครับแล้วก็มี ป้ายของสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ยทั้งสองด้านนะนี่นะ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนด่วนพิเศษสินค้าที่เก้าแปดศูนย์กำลังเข้าสู่สถานี
อ่านี่นะก็มีการจัดมุมถ่ายรูปไว้อย่างสวยงามนะมีการประดับตกแต่งอ่าไม้ดอกไม้ประดับต่างๆแล้วก็มีเก้าอี้อ่าให้นั่งถ่ายรูปนะซึ่งทำจากไม้หมอนรถไฟนะครับผม ป้ายกรุงเทพนะ ดูลักษณะของสถาปัตยกรรมของตัวอาคารนะนี่นะทางด้านขวาของเราเนี่ย ดูคลาสสิกมากๆนะ เป็นลักษณะแบบอาคารอิตาเลียนเก่าแก่นะผมดูไปดูมานะ <laughs> รู้สึกเหมือนอยู่ในยุโรปเลยนะ <laughs> ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะที่ทางสถานีเนี่ยเขาได้จัดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะ ก็ได้มีรูปแบบการจัดในลักษณะสไตล์สถานีเก่าๆนะผม มีลักษณะเหมือนกับเป็นสถานีพวกสถานีไม้เก่าๆแล้วก็ดูคลาสสิกนะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายด้วยนะ ด้านในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งไปด้วยพวกภาพคำเตือนต่างๆที่เกี่ยวกับอันตราย จากทางรถไฟนะพวกอุบัติเหตุต่างๆนะผมก็ เป็นสิ่งที่อย่าหาทำนะ <laughs> นี่นะผม ก็ดูสวยงามนะนี่ก็ตกแต่งคล้ายๆเหมือนกับเป็นช่องขายตั๋วด้วยนะผม ครับก็เป็นบริเวณโดยรวมของโถงชานชาลานะ ที่ผมมาถ่ายนี่นะ ด้านหน้านี่ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะที่สามสิบเอ็ด ก็จอดรอเวลาออกนะครับผม ก็ดูโดยในภาพรวมนะนี่นะมีป้ายสถานีกรุงเทพ สองฝั่งเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็มีพระรูปรัชกาลที่ห้าอยู่ด้านบนนะ เข้าไปก็จะเป็นในส่วนของโถงโถงผู้โดยสารนะผมโถงผู้โดยสารเนี่ยก็จะติดแอร์นะด้านในแต่ว่าโถงชานชาลาเนี่ยก็จะไม่ได้ติดแอร์นะ ครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของทางด้านนอกนะชานชาลาแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับผม มุมถ่ายรูปนะก็ตกแต่งทั้งสองด้านเนี่ยทั้งสองด้านของป้ายนะครับด้วยดอกซากุระนะเพราะฉะนั้นซากุระเนี่ยก็ไม่ได้หาเฉพาะได้ในญี่ปุ่นนะครับผมเมืองไทยของเราก็มีซากุระนะ <laughs> อันนี้ก็ฮาๆนะครับผม ครับนี่ก็เป็นในส่วนของชานชาลานะ ซึ่งนี่นะครับผมเป็นสถานที่ที่รถไฟเนี่ยเข้ามาเทียบนะ สำหรับจุดที่ผมยืนอยู่นะผมก็ในส่วนของชานชาลาที่สี่และชานชาลาที่ห้าซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของสถานีนะ ก็จะไล่นี่นะตั้งแต่ด้านนี้ไปจนถึงด้านนี้นะผมจำนวนสิบสองชานชาลาด้วยกันนะ ก็ในบางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันนะบริเวณชานชาลาด้วย ก็ สำหรับสถานีกรุงเทพเนี่ยผมเชื่อว่าคือไม่ว่ามุมไหนนะก็จะเป็นมุมที่ดูมีเสน่ห์หมดทุกมุมนะครับผม แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยถ้า รถไฟบางส่วนเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะก็บรรยากาศต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เชื่อว่าคงจะเงียบเหงากว่าเดิมนะครับผม นะครับนี่ก็ป้ายของรถโดยสารสายต่างๆนะที่เขาใช้ติดด้านข้างตู้โดยสารนะก็มาดูกันนะมีอุบล มีเชียงใหม่นะสุราษฎร์แก่งคอยนะหนองคายก็มีนะผมสายต่างๆเลยนะ แล้วก็สำหรับสถานีกรุงเทพเนี่ยก็ ถือได้ว่าเป็นสถานีต้นทางของทุกสายเพราะฉะนั้นก็ดูจำนวนป้ายเอานะว่าเยอะขนาดไหน <laughs> แล้วก็จะมีการแยกสีของสายต่างๆนะครับผมเนี่ยนะ มีสีน้ำเงินนะสีเหลืองสีเขียว อ่าก็ ดูกันนะครับผม ก็สำหรับทางด้านนี้นะก็คืออนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงนะซึ่งก็ได้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะที่ทรงพระราชทานกำเนิดกิจการรถไฟนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจพวก พนักงานรถไฟนะให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มความสามารถนะ นะครับก็มีผู้คนเนี่ยมาเคารพสักการะพระองค์ท่านนะ สำหรับทางด้านนี้นะก็จะเป็นในส่วนของย่านสถานีรถไฟกรุงเทพนะก็เป็นพื้นที่ย่านอันกว้างใหญ่ มีตู้โดยสารรถไฟเนี่ยจอดอยู่เป็นจำนวนมากนะ นะครับก็มีตู้แอร์ตู้พัดลมนะตู้ชั้นสามรถดีเซลรางนะผม ทางด้านซ้ายนี่ก็เป็นโรงรถดีเซลรางกรุงเทพนะ นะครับแล้วก็ทางโน้นนะก็เป็นหอสัญญาณของสถานีกรุงเทพนะครับผมนี่นะ ซูมให้ดูกันหน่อย ด้านหลังก็มีพวกตึกพวกอะไรต่างๆนะนี่ก็หาตู้โดยสารเต็มย่านนะผม ย่านสถานีกรุงเทพ ในส่วนของทางนู้นนะก็โค้งๆที่เราเห็นก็คือตัวอาคารของสถานีรถไฟกรุงเทพนะแล้วก็มีชานชาลาจำนวนสิบสองชานชาลานะ นะครับบริเวณด้านหลังของอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงเนี่ยก็จะมีรถจักรไอน้ำตั้งอยู่คันหนึ่งนะเป็นรถจักรไอน้ำ ซี ห้าหก หมายเลขเจ็ดหนึ่งสี่นะ นี่นะครับก็ ตั้งเด่นเป็นตง่าอยู่นะครับผมก็ใครมาเยี่ยมชมสถานีกรุงเทพเนี่ยก็สามารถจะมาถ่ายรูปกับคุณทวดได้นะ ที่เราเรียกกันว่าคุณทวดเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากก็เป็นรถไฟรุ่นเก่านะครับผมเก่ามากๆนะ น่าจะรุ่น รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะครับผมของสำหรับของผมนะ <laughs> นี่นะครับก็ มีการทาสีไว้อย่างสวยงามนะ นะครับนี่ก็ด้านหลังนี่ก็เป็นพวกโรงซ่อมรถไฟนะครับโรงรถดีเซลรางกรุงเทพอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็มีต้นไม้ปลูกอยู่บรรยากาศก็ดีนะครับผมนี่นะ ดูเงียบสงบนะสถานีกรุงเทพ ก็สำหรับทางด้านนี้นะก็คือห้องสมุดรถไฟกรุงเทพนะครับผมซึ่งก็อยู่บริเวณด้านข้างของสถานีรถไฟกรุงเทพนะ ก็ถัดจากโรงรถดีเซลรางออกมาหน่อยอยู่ทางด้านนอกนะครับผม ก็จะมีตู้บชสไม้สักโบราณเนี่ยเป็นตู้สมัยเก่านะ ก็มีการเอามาทำเป็นห้องสมุดนะครับผมเป็นที่นั่งอ่านหนังสือ ก็ดูกันนะ มีการทาสีตกแต่งอย่างสวยงามนะเป็นเกี่ยวกับอาเซียนนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ ทางด้านในขวาสุดนู่นนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะก็เป็นรถยนต์รางหุ้มเกราะที่ผมก็เคยมาทำคลิปเอาไว้แล้วนะ ก็เดี๋ยวซูมให้ดูกันหน่อยนี่นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นรถถังที่วิ่งบนรางรถไฟได้นะ นี่นะครับก็ นะ มาให้ชมกันนะบริเวณด้านข้าง เดี๋ยวเราไปชมบริเวณถัดไปนะครับผม ก็สำหรับทางด้านนี้นะก็คือคลองผดุงกรุงเกษมนะซึ่งอยู่เลียบสถานีรถไฟกรุงเทพทางด้านทิศตะวันตกนะ ทางด้านขวานี้นะก็จะเป็นในส่วนของ กองบังคับการตำรวจรถไฟนะนี่นะครับแล้วก็ ทางด้านซ้ายนี่นะครับก็จะเป็นตึกบัญชาการรถไฟนะครับก็ดูนะมีลักษณะอาคารที่ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ออกแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ก็นี่นะครับเดินเลียบบรรยากาศริมคลองกันนะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมที่สุดท้ายนะบริเวณสะพานกษัตริย์ศึก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นสถานีรถไฟกรุงเทพนะในมุมสูงแล้วก็ย่านอันกว้างใหญ่สวยงามนะ ก็ให้ชมบรรยากาศริมคลองกันไปก่อนนะครับผม ครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือบริเวณย่านสถานีรถไฟกรุงเทพนะที่มองจากสะพานกษัตริย์ศึกนะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นย่านสถานีอันกว้างใหญ่ที่ดูสวยงามนะเราเห็นตู้รถไฟเนี่ยเต็มย่านเลยนะผมเดี๋ยวซูมให้ดูกันหน่อย สำหรับทางด้านหลังนะก็จะมีพวกตึกสูงๆเมืองกรุงเทพนะแล้วก็ มีหลังคาโดมของสถานีรถไฟกรุงเทพซึ่งอยู่ใจกลางเมืองนะ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะสำหรับการถ่ายรถไฟที่ดูสวยงามนะครับผม ก็เชิญชวนเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านเนี่ยมาถ่ายภาพกันได้นะ สำหรับคลิปการพาชมสถานีรถไฟกรุงเทพในวันนี้นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การรับชมสนับสนุนและติดตามมาโดยตลอดนะ ก็ผมก็จะหาเวลาทำคลิป ที่เกี่ยวกับรถไฟต่างๆให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะ นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่รับชมและติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือ Hua Lampong นะ สวัสดีครับ